สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ switching นะครับ รุ่น ซี เจ นะครับ นี่นะครับ ดี ซี input นะครับ สิบสอง โวลต์ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็ หกสิบ โวลต์ครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมานะครับ จะเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าผมกดคูปองส่วนลดนะครับ จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ วันนี้ผมลองเข้าไปเช็คราคาดูนะครับ จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ หากพี่คนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ขนาดของความยาวของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะครับ ความกว้างของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ แปด เซนนะครับ ห้าพัน วัตต์นี่คือกระแส peak นะครับ กระแส peak สูงสุดนะครับ ตัวเครื่องนะครับไม่ถึง ห้าพัน วัตต์นะครับ ใช้จริงๆก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำนะครับ ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะครับกำลังดีนะครับ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย วัตต์นะครับกำลังดีนะครับนี่นะครับตัวเครื่องสวยๆนะครับ มาดูฝั่ง input ครับ input ขาเข้านะครับนะครับ บวกลบนะครับ ชัดเจนครับ มาดูตัวล็อกนะครับนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับสวยๆนะครับ แข็งแรงนะครับ ของแถมของแถมในกล่องนะครับที่ที่มีมาให้นะครับ นี่นะครับ สายนะครับ สายถือว่าขนาดใหญ่มากเลยครับ เข้าสายเรียบร้อยนะครับนะครับ ยาวประมาณ สามสิบ เซนนะครับสองเส้นนะครับ บวกลบนะครับ เอาไว้ต่อใช้งานนะครับ ใช้โหลดหนักๆได้เลยนะครับ แล้วก็มีขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับครับ ขุดนะครับครับ แล้วก็นี่นะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ พัดลมสองตัวนะครับนี่ครับ มีพัดลมสองตัวนะครับ ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาใช้กับแอร์นะครับ จะลองมา run แอร์ดูนะครับเอาคลิปต่อไปนะครับผมผมจะมาหาวิธีการตั้งค่าการใช้งานดูนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ฝั่ง output ครับ เอ ซี output ครับ จะมีสองช่องนะครับนี่ครับ แล้วก็มีหน้าจอ display นะครับ ก็บอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ บอกกำลังการใช้งานนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่องไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็สวิตช์เปิดปิดปกตินะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังลดราคานะครับ สินค้านะครับใน Lazada นะครับกำลังลดราคานะครับ แต่พี่ๆนะครับต้องทำการเก็บคูปองไว้นะครับ ครับถ้าพี่คนไหนสนใจอินเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ